สวัสดีครับ FC สาวน้อย FC น้องอิง FC สงค์ ชำนาญ พ้อกันนี่นะครับ กับสงค์ ชำนาญ สำหรับงานมื้อคืนนี้ครับ ที่อ้อมใหญ่ปาร์คเนาะ มื้อคืนนี้มีหลายเหตุการณ์พี่น้องที่เกิดขึ้นเนาะ เดี๋ยวผมสิมาไล่เลี่ยงให้พี่น้องได้ทราบกันครับผม ก็เริ่มตั้งแต่น้องอิงเดินทางมาถึงสนามเนาะ ปรากฏว่า FC แตกตื่นเลยพี่น้อง <laughs> แล่นมาขอถ่ายรูป มาขอลายเซ็นอีหล่าน้อยนะ ซึ่งก็ทางน้องอิงก็ได้เอาเสื้อเนาะ เสื้อรัตนาภรณ์แบรนด์นะครับ แล้วก็พร้อมกับแก้วน้ำไปขายคือเก่าพี่น้อง ซึ่งก็หลังจากนั้นครับ ผู้สื่อข่าวอมรินทร์ทีวีเนาะ บุกเข้าไปสัมภาษณ์อีหล่าน้อยครับ หลังเวที ซึ่งอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งเฮาก็ให้สัมภาษณ์ แม่ตอบสื่อมวลชนไปได้อย่างดีพี่น้อง เพราะว่าน้องก็ถือว่าน้องเก่งขึ้นเนาะ เมื่อก่อนนี่น้องอุ๋งอิ๋งนี่สิสัมภาษณ์ทีก็ต้องมีบอสโจ มีผู้หลักผู้ใหญ่เนาะ คอยดูอยู่ข้างๆครับ เดี๋ยวนี้บ่ต้อง น้องฉายเดี่ยวเลย ให้สัมภาษณ์แบบสื่อมวลชนแบบเป็นกันเองนะเนาะ ถือว่าสุดยอดแฮงครับ อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งเฮาตอนนี้เก่ง เก่งมากๆครับ เดี๋ยวนี้น้องบ่มีความตื่นเต้นหรือว่ามีความประหม่าแล้ว หลังจากนั้นน้องก็ไปขายบัตรให้เจ้าภาพเนาะ ไปอยู่หน้าห้องขายตั๋วคือเก่าพี่น้อง FC นั่นอะยะเลย อยู่หน้าห้องขายตั๋วเนาะ เมื่อคืนนี้มาลัยอีหล่าน้อยก็ถือว่าหลายอยู่พี่น้องเนาะ แล้วก็มีคุณแม่ท่านหนึ่งครับ เพิ่นเป็นคนภาคกลางเลยพี่น้องเนาะ เพิ่นเคยได้โชคได้ลาภกับอีหล่าน้อยนะ เพิ่นก็เอาเงินมาให้อีหล่าน้อย เอาเงินมาให้แม่หน่อยเนาะ เฮ็ดมาลัยให้อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งเฮา ซึ่งคือแม่เพิ่นทรัพย์บ่ เพิ่นว่าเพิ่นเคยเฮ็ดกระเป๋าตังค์หายครับ แล้วเพิ่นตกใจเฮ็ดหยังบ่ถืกนะ เพิ่นก็ใส่คาถาอุ๋งอิ๋งมานี่ เพิ่นก็ได้คืนแหม แล้วก็เพิ่นก็เคยได้โชคได้ลาภนำอีหล่าน้อยนำ เพิ่นก็เลยเอาเงินมาให้ เฮ็ดพวงมาลัยให้อีหล่าน้อยนำครับ ซึ่งหลายๆท่านที่เคยใช้คาถานี่ก็ถือว่าประสบความสำเร็จมาแล้วหลายท่านครับผม ที่ผ่านมาเช่นว่าลูกหายแล้ว ลูกออกจากบ้านแล้วหายหาบ่พ้อ บัดนี้พอบนกับอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง พ้อบัดนี้พี่น้องบัดนี้เนาะ มันเป็นเรื่องอัศจรรย์อีหลีเด้พี่น้องเนาะ เรื่องแบบนี้นี่บ่เชื่อก็ต้องเชื่อครับ มันเกิดขึ้นอีหลีแหม ซึ่งคันบ่เกิดกับเจ้าของก็บ่ฮู้ดอกเนาะ ก็บ่เชื่อดอกว่ามันสิเป็นเรื่องจริงนะ ซึ่งหลายๆท่านครับที่ประสบกับตัวเองนะครับ เขาเชื่อเลยพี่น้องว่าเรื่องนี้มันเป็น มันเป็นเรื่องปาฏิหาริย์ไหม คือมันเป็นไปได้นะเนาะ อย่างคุณแม่ท่านนี้ก็ ลาวเคยเฮ็ดกระเป๋าตังค์เงินตั้ง 700,000 เลยพี่น้อง เงินลาวหายเนาะ บัดนี้ลาวเฮ็ดหยังบ่ถืกเลย ลาวก็นึกถึงอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งมานี่ ท่องคาถาอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งมานี่ อุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋งเพียง อุ๋งอิ๋งเพียงซี้นะ ซอยแม่เด้อ ขอให้แม่ได้คืนแน่ว่าซี้นะ ปรากฏว่าลาวได้คืนอีหลีพี่น้องมานี่ มันเป็นเรื่องที่อัศจรรย์ไหม ลาวก็เลย ลาวอดบ่ได้ ลาวก็เอาเงินมาเฮ็ดมาลัยให้อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งเฮา ซึ่งเรื่องแบบนี้มันบ่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่าเนาะ ซึ่งคันว่าเกิดกับเจ้าของเองก็บ่ฮู้ดอก ซึ่งหลายๆ คนก็ประสบกับตัวเองมาหลายแล้วครับเนาะ เรื่องแบบนี้ก็หลายๆ ท่านที่ได้เจอเหมือนกัน ถือว่าแบบเป็นเรื่องที่อัศจรรย์จริงๆ นะครับเนาะ บางคนนี่บน ขอให้แม่ถืกหวยเด้อ ว่าซั่น ถืกอีหลีเนาะ มันแล้วแต่บุญวาสนากันเลยพี่น้อง มันก็บ่แม่นว่าสิประสบทุกคนหรอกครับเนาะ สิได้ทุกคนนะ เพราะว่าบางคนนี่อยากถืกแต่ว่าก็บ่ถืกนะ แต่ว่าบางคนเพิ่นพูดว่า คือที่ผ่านมาคือแม่ท่านหนึ่งที่อยู่สุโขทัยเนาะ ลาวก็ว่า คันแน่จริงนั้นให้แม่ถืกสามโตเลย ลาวเว้าจั่งซี้นะพี่น้อง คันอีหล่าแน่จริงเนี่ยให้แม่ถืกสามโต แม่สิไปหาเลยมัน ตอนนั้นน้องอิง สาวน้อยเพชรแพงเรียนอยู่สระแก้วมั้งครับ ถืกอีหลี ปรากฏว่าลาวถืกอีหลีพี่น้อง ถืกสามโตเลย ลาวก็ขี่รถมาหาอีหล่าน้อย แล้วก็เอาเงินมาลัยมาให้ ซึ่งนี่เรื่องพวกนี้มันอยู่ที่ความเชื่อของแต่ละคนนะพี่น้องเนาะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งครับ น้องบอสโจ ยมนินทร์ครับ เพิ่นก็ได้แจ้ง FC แฟนคลับเนาะ ตอนนี้เพิ่นเฮ็ดโปสเตอร์เนาะ เฮ็ดโปสเตอร์คายอ้อออกมาแล้วครับผม ตอนนี้ก็ผู้ใดต้องการอยากได้ก็เชิญนะครับ ทักไปหาหนุ่มโจ เฮฮาพาเสดิร์ดนั่นแหละ หรือว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ เนาะ ทักไปขอเพิ่นครับ เพิ่นแจกฟรีครับ อย่างเมื่อคืนนี้เพิ่นก็แจกไป โอ้ หลายเลยพี่น้อง แจกโปสเตอร์หนังคายอ้อครับ หนังคายอ้อนี่ก็ เพิ่นก็สิเข้าโรงฉายในวันที่ 17 กรกฎาคม 2568 ครับ ทั่วประเทศน้อง บัดนี้ละ อีหล่าน้องอุ๋งอิ๋งเฮาก็สิชวน FC พ่อ FC แม่แล้วบัดนี้เข้าไปเบิ่ง เข้าไปโรงหนังแล้วพี่น้องบัดนี้ <laughs> เพราะว่าผมว่าหลายๆ คนนี่ หลายๆ คนเลย รวมทั้งผมนำครับ ผมบ่ได้เบิ่งหนังมา ผมว่าประมาณ 30 ปีพี่น้อง 30 ปีเลยล่ะ บ่ได้เข้าเบิ่งหนังนั่นครับ ล่าสุดที่เบิ่งนั่นคือ ตอนนั้นอยู่กรุงเทพฯครับ อยู่กรุงเทพฯเข้าไปเบิ่งหนังในโรงนะ สมัยตอนเป็นหนุ่มนะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นมิติใหม่เนาะของวงการหมอลำ ที่ว่าผู้บริหารวงหมอลำไปสร้างหนังพี่น้อง เป็นคนแรกเลย ก็คือบอสโจ ยมนินทร์ ผู้บริหารสมองเพชรนี่ล่ะเนาะ โอ้ ถือว่าลาวกล้า ก็เรียกกล้าคิดกล้าทำ กล้าลงทุนแหม โอ้ บ่แม่นน้อยๆ เด้อพี่น้องเนาะ สร้างหนังนี่บ่แม่นเล่นๆ เลยครับ หลายล้านเลยครับ เนาะ คันบอสโจ คันเพิ่นบ่มองเห็นอนาคต หรือมองเห็นว่ามันเป็นไปได้นี่เนาะ เพิ่นบ่สร้างแน่นอนครับเนาะ อีกเรื่องหนึ่งที่ว่าบอสโจนี่ที่ว่าเรามั่นใจเลยว่าเราเรื่องนี้ไปได้ก็คือน้องอุ๋งอิ๋งครับเนาะ เพราะว่าบอสโจนี่คือมั่นใจใน FC น้องอุ๋งอิ๋งนะ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะ เพราะว่ากระแสน้องอุ๋งอิ๋งนี่คือแรงต่อเนื่องพี่น้อง บ่ว่าสิไปเล่นอยู่ไสคือแบบ FC แฟนคลับนี่ให้การต้อนรับ เข้าไปเบิ่งเต็มทุกสนามอะ เอาง่ายๆ ไป เต็มทุกสนามครับ คันฝนบ่ตกนี่รับรองว่าอาญะครับ ถ้าเบิ่งครับ หนังคายอ้อเข้าโรงนี่ ถ้าเบิ่งว่ามันสิเต็มทุกโรงบ่นะ ซึ่งเพิ่นก็สิเข้าฉายในวันที่ 17 กรกฎาคม 2568 ครับ ทั่วประเทศพร้อมกันเลย ทั่วประเทศพร้อมกันครับ เอา ก็ขอเป็นกำลังใจให้ครับ บอสโจ น้องอุ๋งอิ๋งครับ เอา นะ ซึ่งน้องอิ๋งก็เคยเว้ากับบอสโจแล้วก็ว่า สิเฮ็ดให้พ่อจับเงินพันล้าน เอา มันสิเป็นคือน้องอิ๋งเว้าไว้บ่ เอา มาลุ้นกันครับผม ท้ายคลิปนี้ก็ขอบคุณ FC น้องอิ๋ง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC สงค์ ชำนาญ ก็ขอให้ทุกคนอยู่ดีมีแฮง ร่ำๆ รวยๆ เฮงๆ แบบปังๆ ไปด้วยกันครับผม คลิปนี้ลาไปก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ